สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้า มากินข้าวสวยนำกันจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวอุบลเฮ็ดอันอบไก่จ้าลูกชายเอาไปแล้วอันขาหนึ่งแล้วก็อันลวกผักเซอรี่จ้าตำบักถั่วพี่น้องตำบักถั่วบักถั่วนิวซีแลนด์เนี่ยจ้าบ่บักถั่วฝักยาวจ้าแล้วก็อันผลไม้ได้สับปะรดจ้าบักนัดเนาะจ้าเนาะอันพี่น้องจ้าผักงามงามอยู่สวนอันกองขึ้นอันผักแพรวก็โอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ยสะออนผักจ้านึ่งข้าวเหนียวคือเก่าจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มากินข้าวนำกันจ้าได้กินข้าวสวยจ้ามื้อนี้อันน่ะก็สิกินสาวอุบลขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะจ้าเนาะที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ยังบ่ถิ่มบ่ปากันเนาะจ้าขอบคุณจ้ะมาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยจ้า Today I just have a lunch by myself. Today I make a grilled chicken, a whole chicken. My son bought that. And I have a bean salad, pineapple, and there's a boiled celery. That's a vegetable from my gardening. I have sticky rice today. Please come join me. Charlene, come have lunch with me, Charlene. มาเด้อเบิดสุผู้สุคนเอิ้นทุกคนเด้อจ้ามาน้องฝนเอ็มมากินข้าวแม่ละเจ๊หน่อยเสียหมูมาได้อจ้าน้องหนูเจ๊แอลกินไปน้ำเอิญไปน้ำพี่น้องหิวข้าว <laughs> น้องหอมมาเลยจ้าน้องมารีประเภทมาน้องโอมมาเด้อละI call everyone. <laughs> พ่อใหญ่นอนจ้ะพ่อใหญ่บ่กิน ให้เรานอน เดี๋ยวเราตื่นจะให้เรากินทีหลัง <laughs> ใบใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> อัวว่าซั่น ใบหนึ่งก็ ใส่เข้าไปใบเดียวจนสิเว้าบ่ได้พู้นล่ะ ใบใหญ่แฮง สาวอุบลอบตั้งแต่ 9 โมงเช้าพี่น้อง <laughs> แล้วได้กินจนเที่ยง ไก่สุกแล้วเธอสิตำบักถั่ว ปาดบักนัด <laughs> เธอได้กินเนาะพี่น้องฮะ นี่ก็เป็นเส้นเนาะ สาวอุบลหันมักกินพี่น้อง เซลลีมันหวาน เอามาลวกมันสิหวาน ถ้าผู้บ่มักก็จะว่ามันหืนๆ จักหน่อยเนาะจ้ะ แต่สาวอุบลมักอยู่จ้ะ บ่กินข้าวเช้าจ้ะ จักสิกินขาอะไร <laughs> เปื่อย ครับ จักขาบ่แซ่บ แซ่บตำถั่วเด้พี่น้องเอ้ย ผักใบบัวบกนี่กับซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เข้ากันอยู่แท้เนาะ ครับ พี่น้องได้หยังกินเนาะจ้า มาเด้อ เปื่อยค่ะ อันนี้ทั้งถือไก่ทั้งคุยตำถั่วก็สิสองไม้สองมือโพด <laughs> เอาเทื่ออย่าง อ๋อ สะออนคันมีหมู่กินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วผู้เดียวแซ่บเสยคือเก่า บ้านเฮาหน้านี่กินนูนมดแดงเนาะพี่น้องจ๋า คิดฮอดบ้านเด้ ทุกปีนี่กำลังนับมื้อแล้วพี่น้อง คันเดือนนี้มา กลับเมืองไทย กลับบ้านเอื้อยลาวก็จะไปแหย่มดแดงมาไว้ถ่าเนาะจ้ะ คันพี่น้องไปเบิ่งคลิปเก่าๆสาวอุบล สาวอุบลก็จะกลับบ้านประมาณเดือนมีนาเมษาจ้ะ แซ่บบ่ครับ แซ่บเลยพี่น้อง ขนาดว่าสาวอุบลปอกอยู่เด้อจ้ะยังเป็นเส้นอยู่ ไม่กินหม่องนั้นนะ บ่อยากกินหม่องซี้นๆมันพี่น้อง มักกินอัน มันแทะกระดูกเนาะ มันคือฝรั่งฝรั่งเพิ่นรอกินแต่ซี้นนะ ส่งสิเผ็ดๆคุยเอาคุยเอา บักนัดก็หวานพี่น้อง เดี๋ยวสาวอุบลสิจัดต่ออยู่จ้ะ เป็นคนกินหลาย เกรงใจหมู่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า